คำโบราณว่า สถานการณ์ในแผ่นดินนี้ เมื่อแตกแยกมานานก็จักรวมสมาน รวมสมานมานานก็จักแตกแยก ยุคชุนชิว ห้าอธิราชชิงความเป็นใหญ่ ยุคจันก๊ก เจ็ดก๊กเรืองอำนาจ ก่อสงครามชิงความเป็นใหญ่ยาวนานกว่าห้าร้อยปี ท้ายสุดก๊กจิ๋นรวมเป็นเอกภาพได้ หลังจากราชวงศ์จิ๋นสิ้นอำนาจ ก็เกิดสงครามระหว่างก๊กชอกับฮั่นอีก ท้ายที่สุดราชวงศ์ฮั่นเป็นฝ่ายชนะ หลังจากสุมาเจียวตาย สุมาเอียนผู้บุตรสืบทอดตำแหน่งอ๋อง แล้วบังคับพระเจ้าโจฮวนมอบราชสมบัติให้ตน วุยก๊กก็ล่มสลายในปีคริสตศักราช สองร้อยหกสิบห้า สุมาเอียนครองราชย์แทน เปลี่ยนชื่อก๊กเป็นใต้จิ้น